สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Guardian Tales กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงตัวละครของ ฮีโร่ไค นะครับผมที่หลายๆคนเนี่ยกำลังลังเลหรือว่าเลือกที่จะตัดสินใจว่าจะเปิดตัวละครตัวนี้ดีหรือไม่ดีนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงรายละเอียดตัวละครตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงการนำไปใช้งานในโหมดต่างๆแล้วก็บิวตัวละครสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมว่าสามารถเล่นได้ในรูปแบบไหนบ้างนะฮะเดี๋ยวไงวันนี้เนี่ยเราก็ไปชมพร้อมกันเลยละกันนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะฮะผมสำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมนะฮะเติมถูกเติมไวคุ้มสะดวกไร้ refund ให้บริการมานานกว่า 3ปี และบริษัทจดทะเบียนพาณิชย์นะฮะสามารถชำระเงินผ่านช่องทางของบริษัทได้นะฮะมีผู้ใช้งานสำหรับร้านนี้เนี่ย สองแสน กว่าคนนะครับผมแถมยังสามารถเติมเงินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะฮะซึ่งในเกมของ Guardian Tales เองก็จะมีแพ็คที่สามารถลดราคาได้หลายแพ็คเลยนะครับรับรองว่าเติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนอย่าลืมติดต่อกันได้ที่ร้าน The Hunt Shop แอด Line The Hunt Shop ด้านล่างนะฮะหรือคลิกไปที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับ สำหรับตัวละครของฮีโร่ไคตัวนี้นะฮะผมเป็นตัวละครนักรบนะธาตุแสงซึ่งเป็นหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างโดดเด่นเอามากๆเลยนะครับเนื่องจากว่าตัวละครตัวนี้นั้นมีความสามารถในการเล่นที่ค่อนข้างหลากหลายและมีความ overall ในการใช้งานอยู่ในระดับหนึ่งด้วยเช่นกันนะฮะซึ่งภายในคอนเทนต์ของเกมเกมนี้นั้นฮีโร่ไคก็สามารถแทบจะไปได้เกือบทุกคอนเทนต์เลยนะครับแต่ก็จะมีคอนเทนต์หลักๆที่โดดเด่นอยู่ก็ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Arena นะครับผมหรือว่าทีมตีบอสระยะใกล้นะฮะส่วนในเรื่องการลุยเนื้อเรื่องคามาซอนหรือคอลอสเซียมเนี่ยก็ยังพอเล่นได้อยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับความสามารถของฮีโร่ไคนั้นการโจมตีปกติก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายแก่ศัตรูระยะใกล้นะครับผมแต่ว่าต้องบอกก่อนว่ารูปแบบการโจมตีของ skill การโจมตีปกตินั้นสามารถไล่หัวชาวบ้านได้อย่างทันท่วงทีแน่นอนนะครับไม่ปล่อยให้อีกฝ่ายนั้นวิ่งหนีเราออกห่างได้ง่ายๆเลยนะครับผม skill ต่อเนื่องก็จะเป็นตัวของ Justice Judgment ตัวนี้เนี่ยจะสร้างความเสียหายระยะใกล้เท่ากับ สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ของไคนะครับ skill ค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็สร้าง damage ได้ต่อเนื่องแต่ข้อเสียอย่างเดียวก็คือต้องกดใช้ skill ให้ไวหน่อยนะครับผมเดี๋ยวไม่งั้นเนี่ย skill นี้จะไม่โดนศัตรูขณะที่ศัตรูติดสถานะอยู่เนาะ ความสามารถของไคที่จะเป็น passive นะ Dual Matrix ตัวนี้เนี่ยเมื่อทำการถูกโจมตีแล้วตัวเองจะได้รับพลังป้องกันเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สี่ วินาทีด้วยกันจะทำให้ตัวเองนั้นถึกขึ้นค่อนข้างมากเลยทีเดียวรวมถึง Justice Head โดนเป้าหมายหรือว่าการโจมตีปกตินั่นแหละนะฮะจะทำให้ตัวเองได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตีอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สี่ วินาทีด้วยกันนะฮะถือว่าเป็น skill ที่ buff ให้กับตัวเองทั้งรุกทั้งรับใน skill buff ตัวเดียวเลยนะครับทั้งตีแรงขึ้นและพลังป้องกันเยอะขึ้นค่อนข้างเยอะอีกด้วย ส่วนที่น่าสนใจนะครับผมก็จะมีในเรื่องของ skill ปาร์ตี้ที่เพิ่มความเสียหายการโจมตีปกติเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นทำให้ตัวละครของฮีโร่ไคเนี่ยสามารถนำ passive นี้ไปเล่นในปาร์ตี้ไหน หรือคอนเทนต์อะไรก็ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการลุยด่านเอง ลงคอลอสเซียมเอง ลง arena เอง ลงบอสเอง ก็สามารถนำไปเล่นได้เกือบทั้งหมดทุกคอนเทนต์ ก็ต้องเรียกว่าทั้งหมดทุกคอนเทนต์เลยนะครับ ต่อมานะฮะผมอาวุธคู่ใจของตัวละครของฮีโร่ไคนั้นก็จะเป็นตัวของดูแรนดัลนะฮะอาวุธชิ้นนี้เนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะดู damage ไม่ได้เยอะมากนะฮะแต่ว่าก็สามารถทดแทนด้วย passive ของตัวฮีโร่ไคค่อนข้างเยอะแล้ว damage เริ่มต้นจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยหก หน่วย ไปจนถึง สี่พันสองร้อยแปดสิบเก้า หน่วยนะฮะเป็นอาวุธที่โจมตีธาตุแสง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง หน่วยจนถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก หน่วย มีอัตรา critical แถมติดมาด้วยนะฮะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ มี เอช พี เปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ Defense สิบสองเปอร์เซ็นต์ ความเสียหาย skill แปดเปอร์เซ็นต์ และ skill option ลับเนี่ยก็จะมีความเร็วในการชาร์จ skill อาวุธด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าใช้งานค่อนข้างน้อย แต่ก็ได้ใช้บ่อยอยู่ใน arena เช่นกันนะฮะ หากใช้ดาบเล่มนี้กับฮีโร่ไคนั้นเมื่อเขาทำการโจมตีปกติ ไม่ว่าจะเป็นโจมตีปกติหรือความเสียหายอะไรก็แล้วแต่นะครับผมโดนเป้าหมายจะทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่ของเขาเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาทีด้วยกัน ก็ต้องบอกเลยว่าหวดกันยับยับเลยทีเดียวนะครับ และเมื่อ Justice Head โดนเป้าหมายหรือว่าการโจมตีปกตินั่นแหละ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วินาทีด้วยกัน และตัว damage Critical ของไคเองเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วินาทีด้วยกันนะฮะ ซึ่ง buff passive นี้เนี่ยจะ stack ได้สูงสุดทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกัน ทำให้พลังโจมตีรวมเนี่ยสูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ damage Critical สูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับผม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่ไม่ควรจะขาดอาวุธประจำตัวเด็ดขาดเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ เพราะว่ามันค่อนข้างจำเป็นมากจริงๆนะฮะ ในส่วนของการเล่นฮีโร่ไคนั้นก็ไม่มีอะไรยากมากเลยนะครับผมก็แค่วิ่งไล่แทงอย่างเดียวนะฮะ ซึ่งจะเป็น skill ที่สามารถวิ่งไล่ศัตรูได้ค่อนข้างเร็วนะครับผม ถ้าหากศัตรูวิ่งไปไกลเกินไปเนี่ยเราแค่จิ้มสองทีอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ได้นะฮะ ไม่ต้องกด skill ต่อเนื่องนะฮะ เพราะว่าถ้าหากว่าศัตรูเลยระยะของเราไปเนี่ย มันก็จะทำให้ตัวของไคเนี่ยวิ่งไล่จิ้มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยหนีแทบจะไม่ได้เลยทีเดียว ส่วน loop การโจมตีปกติก็จะเป็นการแทงสองครั้ง แล้วก็หมุนกังหันหนึ่งครั้ง แล้วก็กระโดดฟาดหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย ไม่มีอะไรเยอะมากนะฮะ ถัดมาในเรื่องของ skill อาวุธนะฮะผมก็จะเป็นพายุนะฮะ พายุคล้ายๆพายุน้ำ แต่จะเรียกว่าเป็นพายุลมแล้วกันนะฮะ skill cooldown เองก็ค่อนข้างเร็วไม่ได้ช้าจนเกินไปนะครับผม cooldown อยู่ที่ แปด วินาที สามารถกด สอง ครั้งแล้วก็ต่อ chain combo ได้เลยเนาะ ส่วน skill chain combo ก็จะเป็นการกางอ่าสี่เหลี่ยมอ่าไม่ใช่สี่ห้าเหลี่ยมนะฮะห้าเหลี่ยมบนพื้นที่นะครับผมถือว่า skill นี้เองเนี่ยใช้งานค่อนข้างยากนิดนึง ถ้าหากว่าเราหน่วงเวลาของ chain combo เนี่ยนานเกินไปก็อาจจะทำให้ skill นี้เนี่ยไม่โดนก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องกดเร็วหน่อยเนาะเพื่อที่จะให้ skill นี้นั้นโดน damage ได้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้นะประมาณ หนึ่งจุดห้า วิ หรือว่า หนึ่ง วิก่อนจะหมดเวลาก็ได้อยู่นะฮะแต่หนึ่งวิค่อนข้างที่จะเสี่ยงอยู่ประมาณนึงเลย เราจะเห็นได้ว่าใต้ buff ของอ่าใต้เท้านะ <laughs> ใต้เท้าของไคเนี่ยมี buff เป็นจำนวนมากเลยที่ได้จากตัวละครตัวนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มอัตรา Critical ไม่สิ อันนี้ Damage Critical นะฮะมีการเพิ่มพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากตัวของอาวุธของไคนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น passive ของ skill Party นะครับผมพลังโจมตีอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่ได้รับจาก buff ของ passive ตอน ห้า ดาวนะฮะวิ่งเร็วจากอาวุธด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็พลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์จาก buff passive Party นะฮะเป็น buff ที่เพิ่มให้กับตัวเองทั้งหมดเลยนะครับผมทั้งหมด ห้า buff ด้วยกัน ไม่รวมตัวของ passive Party นะฮะผมซึ่งจะเห็นได้แล้วว่าไคนั้นเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างที่จะเหมาะสำหรับการเล่น Arena สามสาม ค่อนข้างเยอะ และเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่หลายๆคนนั้นมักจะหยิบมาเป็นตัวแรก ๆ เลยนะครับสำหรับทีมตีบอสระยะใกล้อ่าไม่ใช่สิ ทีม สามสาม ระยะใกล้นะฮะ เมื่อเราได้เห็นรูปแบบของการเล่นของไคแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่ชัดสักเท่าไหร่ใน Arena เนื่องจากว่าตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ปั้นฮีโร่นี้ขึ้นมา แต่กำลังจะปั้นมาเร็วๆนี้ ถ้าหากว่าปั้นมาเสร็จแล้วเดี๋ยวจะนำไปทดสอบใน Arena ให้ดูละกันนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนจะจากกันไปเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของการแนะนำบิวกับตัวละครนี้อยู่ด้วยใช่ไหมที่พูดถึงไปก่อนหน้านี้นะฮะซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยมีบิวที่เราจะนำมาเล่นนั้นได้ทั้งหมดสองบิวด้วยกัน จะเป็นบิวในเรื่องของการเพิ่มพลังป้องกัน ที่จะเหมาะในการเล่นการลุยด่านนะฮะลง Arena สามต่อสาม ลงคอลอสเซียมเป็นต้นนะฮะและบิวในเรื่องของการเพิ่ม damage หรือว่าการสร้าง damage นั่นเองนะครับซึ่งอีกบิวหนึ่งเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการตีบอสนะฮะเป็นหลักเลยนะครับผมหรือว่าจะนำไปเล่นในคอนเทนต์อื่นๆ ที่อาจจะไปเล่น สามสาม ในทีม damage ด้วยก็ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูของแนะนำการสวมใส่ของไคกันก่อนเลยละกันนะครับผม แน่นอนว่าดาบของไคนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่สามารถขาดได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ยังไงก็ต้องใส่อยู่แล้วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถัดมาเดี๋ยวเราจะพูดถึงในเรื่องของเครื่องประดับสำหรับทีมสายป้องกันก่อนละกันนะฮะ ฮีโร่ไคเนี่ยก็จะแนะนำเครื่องประดับที่เน้นในเรื่องของการเพิ่มพลังป้องกันให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็จะมีหลักๆแนะนำอยู่ สาม ตัวด้วยกัน จะมีอันที่หนึ่งสร้อยคอผืนพระสุธา อันนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการทำให้การป้องกันเนี่ยไร้ผลนะครับ ซึ่งเอาไปต่อกรกับตัวละครที่ลดป้องกันของเราได้เป็นอย่างดี และถือว่าเป็นเครื่องประดับหลักๆที่เราจะใช้งานกันใน Arena เป็นหลักเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสร้อยคอแพนด้านะครับ เนื่องจากว่าอันนี้เนี่ยเป็นสร้อยคอที่มี defense ค่อนข้างที่จะสูงมากเลยทีเดียวนะฮะ มีพลังชีวิต มีความเสียหาย skill แล้วก็มีโล่ตอนเริ่มต้นแถมติด Attack มาให้ด้วย ซึ่งก็เหมาะในเรื่องของการเล่น Arena เป็นหลักอยู่แล้ว หรือถ้าหากว่าใครเนี่ยต้องการที่จะมี skill damage ที่เพิ่มขึ้นด้วย แต่ว่าตัวนี้เองเนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนื่องจากว่าพลังป้องกันเนี่ยมันต่ำมากจนเกินไปนะครับ ก็จะเป็นสร้อยคอของมิโนทอร์ อันนี้จะเป็นเน้นในเรื่องของ skill แรง แล้วก็ชาร์จ skill เร็วมากกว่า ส่วน option ที่แนะนำให้ใช้เนี่ยก็จะเป็นโจมตีธาตุแสงแรงขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของการ์ดสำหรับตัวละครของฮีโร่ไคนั้นแนะนำใส่การ์ดที่เป็น Defense ทั้งหมด สอง ใบด้วยกันนะครับผมอันนี้สำหรับในการเล่นลุยด่านหรือการเล่น arena เป็นต้นเนาะ สุดท้ายก็ในเรื่องของของสะสมแล้วก็ relic โบราณนะครับผมในเรื่องของสะสมเนี่ยก็จะเน้นใช้ของสะสมที่ทำให้ตัวเองถึกขึ้นละกันนะครับผมซึ่งของแนะนำเนี่ยก็จะมีตัวของแก๊ง Panda Trophy นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะได้ stack ครอบคลุมทั้งหมด สาม อันเลย และเมื่อเลือดเราต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยจะได้รับในเรื่องของเกราะป้องกันหรือว่าเป็นโล่สีขาวอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยทำให้ไม่ตายง่ายจนเกินไปนะครับแล้วก็ค่อนข้างถึกเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าหากว่าไม่มีไอเทม สาม ดาวเนี่ยก็จะมีไอเทมแนะนำที่จะเป็นในตัวที่จะเพิ่มในเรื่องของพลังโจมตีอ่าอะไรอ่าธาตุแสงนะฮะอยู่ไหนแล้วจะไม่ได้อ่ะอันนี้เนาะอ่ะเป็นมอไซค์อันนี้ก็ได้เช่นกันนะครับก็จะได้ในเรื่องของการเพิ่ม Defense เก้าเปอร์เซ็นต์ เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ และโจมตีธาตุแสง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีทั้ง damage และพลังป้องกันด้วยนะครับสุดท้ายก็ในเรื่องของ relic โบราณเนี่ยก็แนะนำเป็นตัวที่เพิ่มในเรื่องของ option set ที่มีพลังชีวิตเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าจะเป็นอีกอันหนึ่งที่มี buff เพิ่มขึ้นในเรื่องของพลังป้องกัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วน option รองใน Arena เนี่ยที่เราจะเล่นกันหลักๆก็ถ้าหากว่าไม่เลือกเป็น Defense นะครับผมก็จะให้มีติด Attack ไปด้วยละกันนะครับหรือ เอช พี เพื่อทำให้ตัวเองนั้นไม่ตายง่ายจนเกินไปนะครับ ส่วนในสถานะที่สองเนี่ยก็เลือกเอาตามใจชอบเลยว่าเราจะเล่นในเรื่องของความเสียหาย พี วี พี เป็นหลักไหมนะครับผมหรือถ้าหากไม่ใช้อยากจะให้ถึกขึ้นก็จะอาจจะไปเอา option อื่นก็ได้ในเรื่องของการฟื้นฟูแต่ก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับก็แนะนำว่าเน้นในเรื่องของการเพิ่มความเสียหาย พี วี พี หรือความเสียหาย Critical ก็จะดีกว่าเนาะแต่ความเสียหาย Critical เนี่ยก็ต้องจัดทีมที่มี Critical ไปด้วยนะครับ ถัดมานะฮะผมก็จะเป็นในทีมสาย damage ละกันนะครับซึ่งทีมสาย damage เนี่ยก็จะแบ่งแยกย่อยเป็น สอง ประเภทด้วยกันประเภทแรกก็คือการที่จะนำไปเล่นเป็นตัวละครหลักนะครับซึ่งการที่จะนำไปเล่นเป็นตัวละครหลักนั้นก็จะเลือกใช้ตัวของสร้อยคอมิโนทอร์อันนี้นั่นแหละนะฮะผม damage ก็ค่อนข้างเยอะจากความเสียหาย skill ที่เยอะมากนะฮะแล้วก็ความเร็วในการชาร์จ skill อาวุธและก็ได้โจมตีธาตุด้วยนะครับต่อมาชิ้นที่สองเนี่ยก็จะเป็นสร้อยคอกระจกแห่งคำสาบานนะครับอันนี้เองเนี่ยก็จะเพิ่มในเรื่องของ damage ธาตุแสง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมีพลังป้องกันด้วยส่วน op รองข้างล่างอีกสี่อันเนี่ยเลือกเป็น เอช พี Defense ความเสียหาย skill แล้วก็ความเร็วในการชาร์จ skill อาวุธนะครับ ต่อมาประเภทที่สองก็จะเป็นประเภทตัวที่เดินตามหลัง ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมีแนะนำเพียงแค่ สอง อันเท่านั้นนะครับ หากมี Sniper Goggle ก็เลือกใช้เป็น Sniper Goggle นะฮะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะ boost ในเรื่องของอัตรา Critical เพิ่มขึ้นด้วย มีความเสียหาย skill และมีพลังป้องกันนะครับผม แล้วก็กำจัดศัตรูแล้วจะได้ damage เพิ่มขึ้นนะฮะ และอีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นทางเลือกหากไม่มี Sniper Goggle นะครับ ก็ใช้เป็น Sharpshooter ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ย option จะรองลงมาจาก Sniper Goggle นะครับผม แต่ว่า option ส่วนใหญ่ก็จะเหมือนกันหมดเลยเนาะ ส่วนในเรื่องของของสะสมเองเนี่ยก็แล้วแต่เลยว่าเราจะนำไปเล่นแบบไหนตีบอสนะฮะผมก็จะมี สอง ตัวที่เลือกนะครับ ก็จะเป็นตัวของแบบจำลองยานแม่ Invader อันนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ในกรณีที่บอสเลือดต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้เราตีแรงขึ้นอีกนะครับ แล้วก็มี buff เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ Attack ด้วยเนาะ ส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นแบบจำลองแห่งการเสียสละ อันนี้เองเนี่ยก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเมื่อบอสนั้นมีเลือดตั้งแต่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ตอนเลือดเต็มหลอดนะฮะ และพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน แต่ถ้าหากไม่มี สอง อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็เลื่อนไปใช้ตัวของ Figure มอเตอร์ไซค์ยูจินนะฮะ ก็จะเพิ่มในเรื่องของพลังโจมตีธาตุแสง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ส่วน relic โบราณเนี่ยก็จะมี สอง choice ให้เลือกเหมือนกันนะครับ หากไม่ใช้ถ้วยที่จะช่วย boost ในเรื่องของอัตรา critical สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผมก็จะเลือกใช้เป็นหนังสือที่เพิ่ม damage ให้กับปาร์ตี้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเลือกใช้อันนี้กัน เนื่องจากว่าทีมตีบอสระยะใกล้นั้นมันมีตัว boost damage อยู่แล้วนะครับ ส่วน option เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการเพิ่ม damage เป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็น Attack ล้วนๆเลยนะครับ หรือว่าจะมีติดอัตรา Critical หรือความเสียหายมาด้วยก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะรีได้ option แบบไหน ส่วน option ที่สองเนี่ยก็แน่นอนว่า damage ต่อบอสเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว เนื่องจากว่าเรานำไปตีบอสเป็นหลักนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะเหมือนกันเลยนะครับ สุดท้ายในเรื่องของการ์ดสำหรับทีม damage นะฮะ อันนี้เนี่ยก็จะแนะนำเป็น สอง ประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทแรกก็คือตัวละครที่เดินนำเป็นตัวหลัก ใส่ความเสียหาย skill สองใบนะครับ ส่วนตัวที่นำเป็นตัวที่เดินตามเนี่ยก็แนะนำว่าใส่เป็นเพิ่มพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ หรือว่าถ้าหากมีโจมตีธาตุแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะฮะ ก็จะใส่เป็นเพิ่มโจมตีธาตุหรือโจมตีปกติก็ได้นะครับ damage สองอันนี้มันเท่ากัน ขอแค่เปอร์เซ็นต์เท่ากันเนาะ สำหรับการแนะนำของตัวละครฮีโร่ไคก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของ Level ไฟว์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมก็อย่าลืมฝากร้านเติมเกม The Hunt Shop ไว้ด้วยนะฮะ เติมเกมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุ้มสะดวกปลอดภัยไร้ refund ให้บริการมานานกว่า 3 ปีแล้วนะครับผมก็อย่าลืมไปสนับสนุนกันด้วยนะฮะ ไปใช้งานซะ เดี๋ยวเขาจะได้จ้างผมต่อนะฮะผมยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายน้องๆทุกคน